เรื่องเล่า สาม นาที สาระดีๆ การเงินการคลัง ตอน แนวทางปฏิบัติการดำเนินการภายหลังหน่วยงานของรัฐบอกเลิกสัญญาซื้อหรือจ้าง ตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยสาม วรรคหนึ่ง วงเล็บสอง หรือวงเล็บสี่ กรณีหลักประกันสัญญาเป็นหนังสือค้ำประกันให้หน่วยงานของรัฐ แจ้งธนาคาร บริษัทเงินทุน หรือบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ผู้ออกหนังสือ ชำระเงินตามสัญญาค้ำประกัน พร้อมแนบสำเนาหนังสือบอกเลิกสัญญาภายใน หกสิบ วัน นับแต่วันที่ลูกหนี้ผิดนัด และผู้ออกหนังสือค้ำประกันจะต้องชำระเงินตามสัญญาค้ำประกันภายใน สิบห้า วัน นับถัดจากวันที่ได้รับหนังสือ หากไม่ชำระเงินตามสัญญาค้ำประกันไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน ให้หน่วยงานของรัฐส่งเรื่องให้สำนักงานอัยการสูงสุดดำเนินการฟ้องคดีต่อไป โดยแบ่งแนวทางการดำเนินการออกเป็น สาม แนวทางดังนี้ การแจ้งเป็นผู้ทิ้งงาน การประเมินค่าเสียหาย การชดใช้ค่าเสียหาย การพิจารณากรณีทิ้งงาน ให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติและระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง และแจ้งรายชื่อเป็นผู้ทิ้งงาน ส่งให้ปลัดกระทรวงการคลัง เพื่อพิจารณาเป็นผู้ทิ้งงาน ตามพระราชบัญญัติและระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง แนวทางการประเมินค่าเสียหายแบ่งเป็น สอง กรณีคือ หนึ่ง ส่วนที่ส่งมอบแล้ว และยังไม่ได้เบิกจ่าย สอง ส่วนที่ยังไม่ได้ส่งมอบ กรณีค่าเสียหายของพัสดุหรืองานที่ได้ส่งมอบแล้ว และยังไม่ได้เบิกจ่ายเงินต้องดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ให้หน่วยงานของรัฐแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่ง หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งรับผิดชอบ พิจารณาพัสดุที่ผู้ขายหรือผู้รับจ้างรายเดิมได้ส่งมอบไว้ ว่าสมควรรับไว้หรือใช้ประโยชน์ในทางราชการได้ตามสัญญาหรือไม่ หากเห็นว่ารับไว้และใช้ประโยชน์ได้ ต้องชดใช้เงินคืนตามค่าพัสดุหรือค่างาน แก่ผู้ขายหรือผู้รับจ้างรายเดิม สอง จัดทำรายงานผลการพิจารณาเสนอหัวหน้าหน่วยงาน เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ กรณีค่าเสียหายของงานพัสดุหรืองานที่ยังไม่ได้ส่งมอบ ต้องดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่ง หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งรับผิดชอบประเมินค่าเสียหาย สำรวจตรวจสอบค่าเสียหายของพัสดุที่ยังไม่ได้ส่งมอบ ประเมินแบบที่ใช้ในการก่อสร้าง ประเมินรายการปริมาณและราคาของสิ่งก่อสร้างคงเหลือ เพื่อคำนวณงบประมาณสำหรับจัดซื้อจัดจ้างจากผู้ขายหรือผู้รับจ้างรายใหม่แล้วแต่กรณี สอง จัดทำรายงานพิจารณาเสนอต่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ กรณีงานก่อสร้าง ให้หน่วยงานของรัฐแต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดราคากลางสำหรับงานก่อสร้างส่วนที่ยังไม่ได้ดำเนินการ หน่วยงานของรัฐอาจทำงานนั้นต่อเอง หรือจัดหาผู้ขายหรือผู้รับจ้างรายใหม่จนแล้วเสร็จ กรณีราคาพัสดุ ค่าใช้จ่ายในการควบคุมงานที่เพิ่มขึ้น ค่าเสียหายอื่นๆที่เพิ่มสูงขึ้น จากสัญญาเดิม ให้ถือเป็นค่าเสียหายที่ผู้ขายหรือผู้รับจ้างรายเดิมจะต้องรับผิดชอบ การประเมินค่าเสียหาย เมื่อทราบค่าเสียหายที่เพิ่มสูงขึ้นจากสัญญาเดิม ให้นำมาหักออกจากหลักประกันสัญญาจนครบ หากยังมีเงินหลักประกันสัญญาคงเหลืออยู่ ให้คืนเงินจำนวนดังกล่าวแก่ผู้ขายหรือผู้รับจ้างรายเดิม แต่หากค่าเสียหายมีจำนวนเงินมากกว่าจำนวนเงินหลักประกันสัญญา หน่วยงานของรัฐมีสิทธิ์ริบหลักประกันสัญญาไว้ทั้งหมด และมีสิทธิ์เรียกร้องให้ชดใช้ค่าเสียหายเพิ่มเติมอีกจนครบจำนวน และมีหนังสือแจ้งให้ผู้ขายชดใช้ค่าเสียหายเพิ่มเติมภายใน สิบห้า วัน นับถัดจากวันที่ได้รับหนังสือ หากไม่ยอมชดใช้ค่าเสียหายไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน ให้หน่วยงานของรัฐส่งเรื่องให้สำนักงานอัยการสูงสุดดำเนินคดีต่อไป แล้วพบกันใหม่กับเรื่องเล่า สาม นาที สาระดีๆการเงินการคลัง ฟังง่าย ฟังสบาย ได้ความรู้กับกูรูการเงินการคลัง